ท้อง 7 เดือนมีอาการปวดฟันทำยังไงคะ หรือทานยาตัวไหนได้บ้าง ไปดูกันค่ะ รู้หรือไม่คะว่าสุขภาพฟันของคุณแม่นะคะ ตอนตั้งครรภ์ส่งผลต่อการเกิดฟันผุของลูกตอนเด็กได้ค่ะ ซึ่งในคนท้องนะคะจะฟันผุง่ายกว่าคนปกติทั่วไปอยู่แล้วนะคะ เพราะว่ามีระดับฮอร์โมนที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ จึงพบว่า 60-75% ของคนท้องเนี่ยมีปัญหาเรื่องเหงือกบวมอักเสบของการติดเชื้อในช่องปากค่ะและการติดเชื้อในช่องปากเหงือกบวมอักเสบนะคะ ก็ทำให้เกิดการคลอดก่อนกำหนดได้ค่ะ และก็ทารกแรกเกิดมีน้ำหนักตัวน้อยได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ คุณแม่ที่ฟันผุตอนขณะตั้งครรภ์นะคะ จะมีแบคทีเรียสะสมเป็นจำนวนมากค่ะ เมื่อหลังจากคลอดไปแล้วเนี่ยแบคทีเรียพวกนี้นะคะ จะส่งผ่านไปยังช่องปากของทารกได้ค่ะ และการที่เด็กทารกได้รับแบคทีเรียเข้าไปตั้งแต่แรกเกิดนะคะ บวกกับการกินนมก่อนนอน การรับประทานอาหารและขนมตามวัยต่างๆนะคะ ก็อาจจะทำให้เด็กเนี่ยเกิดฟันผุได้ตั้งแต่อายุยังน้อยๆค่ะ ดังนั้นนะคะ คุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์อยู่หากมีอาการปวดฟันนะคะ ควรรีบไปพบแพทย์ค่ะ และคนท้องนะคะสามารถทำฟันได้ค่ะ แม้มีข้อจำกัดบางอย่างนะคะ แต่คุณหมอฟันเนี่ยทราบและมีวิธีเฉพาะค่ะ และอาการปวดฟันของคุณแม่ตั้งครรภ์นะคะ สามารถรับประทานยาพาราได้ค่ะ แต่ว่าอย่าปล่อยไว้นานนะคะ ควรรีบไปพบทันตแพทย์เพื่อรักษาให้หายทันทีค่ะ และคุณแม่ตั้งครรภ์นะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพภายในช่องปากนะคะหมั่นแปรงฟันและบ้วนปากทุกครั้งหลังรับประทานอาหารนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดหัวใจ กดติดตาม กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ